ไอ้แบบเราอยู่ที่ไหนเนี่ย เรามาผิดเกมหรือเปล่านี่มัน Roblox น่าจะสีดำนะ เออถูกละ เรามาอยู่ใน Roblox ได้ยังไงอะ ไม่รู้เหมือนกัน ไป โอ้ยไม่ได้เป็นฆาตกรเลย ไปทำ part ดีกว่าเฮ้ย ไป เร็ว เอาละไปทำ part ตรงนั้นเปิดประตูหน่อยเพื่อนโอเคขอบคุณ ไปทำ part กันเถอะ เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกรนะ นี่ไง part โอเคทำ part ก่อน เสร็จเรื่อง โอเคเสร็จแล้ว ไปต่อ เฮ้ย ไป ยังไม่รู้เลยว่าใครคือฆาตกร ตรงนี้เหรอ ฮะ มีคนเดท ใครอ่ะ โอเคแป๊บนึง ไม่ต้องพูดแล้วขี้เกียจ โอเคเราโหวตไอ้นี่ก็แล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะได้เป็นฆาตกร
หนุ่มน้อยภูชัยลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่เดือน อาการป่วยจากภาวะขาดสารอาหาร
เย้ รอเถอะ
อยู่ในขั้นวิกฤต เขา
โอ้อีก23วิ2 21 20 19 18 15 14 3 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2โอ้ย1แล้วเว้ย ใคร โอ้ อ้อ ฆาตกรเหลืออีก1คน โอเคไปดีกว่า
เพื่อบริจาค100 บาท
มาเปิดประตูเปิดประตูดิ
ร่วมกับยูนิเซฟส่งต่อความช่วยเหลือเร่งด่วนให้เด็กๆเพียงส่งข้อความ
เปิด เปิดประตูแล้วเรียบร้อย
เข้าไปช่วยพวกเขาได้ คุณช่วยให้เด็กๆรอดพ้นจากความทุกข์ได้รับโอกาสที่จะเติบโตอย่างมีความสุข
โอเค
สุขภาพแข็งแรง
ไปทำบาสต่ออุ้ยสีแดงไม่น่าไว้ใจ
ชีวิตน้อย
อันใหญ่สีแดง เด็ดเลย โอ้ย
ของเด็กๆได้
เป็นวิญญาณสิ
ทีวี2และส่ง
อ๋อไม่เป็นวิญญาณแพ้แล้ว
47122
อะไรเนี่ยเติมเท่าไหร่100 Robux ไม่เติมเลย
ขอบคุณครับ
โอ้พวกนายมีหูด้วยเหรอ อ้าวว่าหู ใส่เดี๋ยวใส่ก่อน
สนับสนุนโดย Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
อ้าวต้องใช้เงินเหรอ
กันต่อมาดูเรื่องของการทางกันหน่อยนะคะ
อุ้ยมีเงินด้วย
มีผู้โดยสารที่เช่ารถตู้นะคะ
ไป
ทั้งคันเลยเนี่ยเพื่อที่จะเดินทางและทีนี้พอไปถึงที่จังหวัดนครราชสีมาผู้โดยสารที่อยู่ในรถตู้เนี่ยนะคะ
หนูไม่ได้เป็นเลยฆาตกร ไม่ได้เป็นเลย
ทั้งคันรถเลยเนี่ยเกิดอาการวิงเวียนศีรษะหายใจไม่ออกแล้วบางคนก็หมดสติไปในพื้นที่อำเภอปากช่อง
ไปทำพาร์ทก่อน พาร์ทอยู่ใกล้ๆเอง โอเค
สุดท้ายต้องคนขับต้องแวะปั๊มค่ะ แล้วก็นำผู้โดยสารมาเนี่ยมานอนรอข้างทางแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ย9คนด้วยกัน หลังจากนั้นหน่วยกู้ชีพทีมกู้ภัยปฐมพยาบาล
โอเคเรียบร้อยแล้ว เอ้ย
ผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยเขามีอาการเวียนศีรษะเขาหายใจไม่สะดวกบางรายค่ะ ก็ไม่รู้สึกตัวด้วย บางคนถึงขั้นนอนหมดสตินะคะ อยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มปตท
โอเคหายติดละ
ริมถนนมิตรภาพ
ไปต่อ
ในพื้นที่บ้านปางแจ้งที่ตำบลกลางดงปากช่องโคราชนะคะ
ได้เวลาไปทำ part แล้วเดี๋ยว
กลางดึกคืนที่ผ่าน
part อยู่แถวนั้นเดี๋ยวไปทำก่อน
อาการเริ่มจะดีขึ้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็นำทั้งหมด 9 คนส่งโรงพยาบาลปากช่องนานา
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
มันน่าจะอยู่แถวนี้นี่แหละ
เบื้องต้นพบว่าได้รับก๊าซพิษค่ะ
part ของเรา
ไปสอบถามนายจักริดบุรณะอุดมอายุ 30 ปี คนนี้เป็นคนขับรถตู้โตโยต้าสีขาว
อ๋อนี่ไง
ทะเบียนฮนคูกพสเพ1753
มีเพื่อนตายอย่างนั้นเหรอ
ก็มีอาการมึนงงเหมือนกัน ก็บอกว่ารับผู้โดยสารจ้างเหมาเนี่ยมาจากกรุงเทพจะไปส่งที่101มาด้วยกัน 8 คน เป็นชาย 1 หญิง 7 แล้วก็มีคน
โอเคเรียบร้อยแล้ว
คนนะคะ ก็รวมเป็น 9 คน แล้วก็
สีฟ้าเดสสีฟ้าเดส
ทุกคนหลับมาในรถกันหมดเลยค่ะ พอมาที่วังน้อยพระนครศรีอยุธยา
พูดอะไรกันวะ
ตัวเขาได้กลิ่นเหม็นไหม้อยู่ในรถ
เฮ้ยสีฟ้าเดส
ก็ยังไม่มีอาการผิดปกติอะไรค่ะ จากนั้นก็แวะจอดที่ปั๊มน้ำมันที่สระบุรี1ครั้งแล้วก็เดินทางต่อ
โอ้ย
ทีนี้พอมาถึงปั๊มปตทค่ะ ผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งเขาเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ
เอาแล้ว
ขอให้จอดแวะหน่อย จอดปั๊มนะคะ แวะนิดหนึ่งก็เลยไปเข้า
ขอให้วินเถอะ
กลับมาที่รถมีอาการหายใจไม่สะดวก นอนหงายอยู่
ถ้าพาร์ทเสร็จแล้วก็คือทำอะไรก็ได้
คนอื่นก็ลงไปนอน
รอเพื่อนทำพาร์ท
แต่ละคนอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ
เมื่อกี้โดนสีแดงฆ่าตายอ่ะ
สะดวกซื้อก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
สีชมพูไม่น่าไว้ใจ
ภูธร
ไม่มีใครได้ออกไป
เข้าไปตรวจสอบแล้วสันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะเกิดจากก๊าซ NGV
ในวงเล็บโอ้โห มีฆาตกรสองคน โจ้เอ้ย
อยู่ในรถนะคะวนเวียนอยู่ในนั้นน่ะแล้วก็นั่งสูดลมเข้าไปก็เลยเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาแต่
โอ้ยไปทำ part ดีกว่า
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและขนส่งจังหวัด
ไปเพื่อนเปิดประตู
ตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
นายเราไว้ใจได้ไหมเนี่ย
เวลาใส่กระโปรงเวลาใส่สรงหรือว่า
เพื่อนเราไว้ใจนายได้หรือเปล่า
ระวังจะขี่มอเตอร์ไซค์จะปั่นจักรยานมันอาจจะ
โอเคเรียบร้อยแล้ว
กลายเป็นเหตุการณ์แบบ
ไปทำ part ก่อน
ภาพน่าหวาดเสียวมากดูค่ะ คุณผู้ชมคะที่เห็นเหล็กนั่น
โอ้ยบ้าเอ้ยแพ้อีกแล้ว โอ้ยแค่นี้แหละ
คนเจ็บคือนายสุบินเชื้อ